โขนเป็นศิลปะทางการแสดงที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมหลากหลายรูปแบบของไทย และแสดงถึงความเป็นประเทศที่มีอารยธรรมอันสูงส่ง โขนมีห้าประเภท แต่นิยมแสดงเพียงสามประเภท อาทิ โขนหน้าจอ โขนฉาก และโขนกลางแปลง ซึ่งโขนกลางแปลงเป็นการแสดงกลางแจ้งบนพื้นดินหรือกลางสนามหญ้า เมื่อในอดีต โขนเป็นมหรสพที่จัดแสดงในงานพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ต่อมาการแสดงโขนเริ่มมีความนิยมลดน้อยลง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงตระหนักว่า โขนกำลังจะสูญหายไปตามยุคสมัย
ทุกครั้งที่จัดการแสดงโขน คณะกรรมการจะคัดเลือกนักแสดงรุ่นใหม่มาเป็นผู้แสดงร่วม เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้มาฝึกฝนศิลปะการแสดงชั้นยอดของไทยจากปรมาจารย์โดยตรง เมืองไทยจะได้มีนักแสดงฝีมือดี สืบทอดวิชาต่อไป ขณะเดียวกันก็มีการจัดสร้างเครื่องแต่งกายและฉากใหม่ๆ ทำให้ได้ช่างฝีมือหลายประเภทที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นตามลำดับ รวมทั้งวงดนตรีปี่พาทย์ผู้ขับร้องและผู้พากย์บทด้วยกัน ขณะนี้จึงพอมีความหวังแล้วว่าโขน ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชิ้นเอกของไทย คงไม่สูญหายไป
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงห่วงใยศิลปะการแสดงโขน ซึ่งเป็นมรดกที่มีค่ายิ่งที่กำลังจะสูญหายไปจากแผ่นดิน จึงมีพระราชเสาวนีให้มีการฟื้นฟูการแสดงโขน พร้อมกับฟื้นฟูช่างที่มีฝีมืองานหัตถศิลป์แขนงต่างๆ เพื่อจัดสร้างเครื่องแต่งกายโขนขึ้นใหม่ แต่ทรงให้ยึดถือรูปแบบเครื่องแต่งโขนแบบโบราณที่มีความคงทนและสวยงามยิ่งขึ้น
ก็ทรงห่วงใย ก็เลย มีรับสั่งให้อนุรักษ์งานโขนนี้ไว้ ว่า เราก็ลองมาทำดูทั้งเครื่องแต่งกายของโขนผ้าทอนะคะก็เลยเกิดผ้าทอเนินธรรมังนะคะแล้วก็การปักเครื่องแต่งกายของโขน ที่ปักให้ละเอียดตามลักษณะแบบโบราณ
ที่สำคัญยิ่ง พระองค์มีพระราชประสงค์ที่จะเผยแพร่ศิลปะการแสดงโขนที่ผสมผสานทั้งศาสตร์และศิลป์ให้เยาวชนรุ่นใหม่ที่สนใจตระหนักในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมเพื่อร่วมกันสืบสานศิลปะการแสดงโขน จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดแสดงโขนขึ้นทุกปีณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในชุดพรหมาสตร์โดยผู้แสดงได้รับถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ศิลปะนาฏศิลป์ดนตรีทำให้การแสดงโขนในแต่ละชุดมีพัฒนาการรูปแบบการแสดงถูกต้องครบถ้วนทั้งเครื่องตัวที่ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่โดยช่างที่มีฝีมืองานด้านหัตถศิลป์ ดังจะเห็นได้ว่าในแต่ละฉากนั้นมีความงดงามสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าชมเป็นอย่างยิ่ง นับเป็นโชคดีของปวงชนชาวไทยที่พระองค์ทรงอนุรักษ์การแสดงโขนไว้
ที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ได้ ได้ช่วยชูชุบอุปถัมภ์ตรงนี้ไว้เนี่ยนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่ง แล้วก็ ทำให้เด็กๆไทยรุ่นใหม่ได้รู้ว่ารากไทยเป็นอย่างไรผ่านโขนครับ
ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระองค์ที่ทรงอนุรักษ์ศิลปะการแสดงโขน นอกจากจะบังเกิดเป็นผลสำเร็จแล้วยังสร้างงานให้แก่เหล่าสมาชิกในศูนย์ศิลปาชีพอีกด้วย
ก็งานปักสมัยก่อนเนี่ยละเอียดมาก ก็เราก็ทำงานปักให้ละเอียด รับสั่งให้ทำงานให้ละเอียด ให้ดูแบบแผนของโบราณ ในราชสำนัก แล้วก็นำมาเป็นตัวอย่างในการทำให้รู้จักทำหัวโขน ให้รู้จักทำเครื่องประดับ นะคะ ในในทุกๆเรื่องเลย
นางจุไรคงทองหนึ่งในสมาชิกศูนย์ศิลปาชีพเนินธรรมังอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พอได้เข้ามาเป็นสมาชิกของโครงการศูนย์ศิลปาชีพ ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงมาก ดีขึ้นมากจากหน้ามือเป็นหลังมือก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างมากค่ะ ที่ได้มีโครงการศูนย์ศิลปาชีพตรงนี้ขึ้นพระองค์ท่านทรงรับสั่งว่าให้ขยันทำงานนะ จะทอสวยหรือไม่สวย ท่านก็รับหมดนะคะ
การบำเพ็ญพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั้นได้ก่อเกิดงานที่ทรงคุณค่าด้านการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศมากมาย ทั้งนี้ก็ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ทรงเห็นคุณค่าความงดงามของศิลปะการแสดงโขนซึ่งถือเป็นศิลปะประจำชาติอันล้ำค่าทางประวัติศาสตร์และทางวัฒนธรรมของแผ่นดินให้คงอยู่สืบไป